เล่าไปเรื่อย เสือสมิง
ปลายเหนือสุดเขตแดนสยาม หมู่บ้านเล็กๆที่มีอยู่เพียงไม่กี่หลังคาเรือน ท่ามกลางผืนป่าบนดอย ชาวบ้านก็มีอาศัยอยู่กันไม่มากนัก เพราะว่าห่างไกลความเจริญมาก ส่วนใหญ่ก็มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่และเด็ก หนุ่มสาวก็มีเพียงไม่กี่คน แถมหนึ่งในนั้นก็ยังถูกเกณฑ์เป็นทหาร เข้าไปรับใช้ชาติ และต้องไปประจำการอยู่ที่ต่างจังหวัดในค่ายทหารแห่งนั้น ต้องทิ้งครอบครัวทิ้งคนรักไว้ด้านหลัง กับคำสัญญาที่ทั้งสองมีไว้ต่อกันว่าจะกลับมา หากสองปีล่วงผ่านไปแล้วหญิงสาวยังมีใจอยู่ ก็ให้ปลูกดอกดาวเรืองเอาไว้ที่หน้าบ้าน ให้เหลืองพลางพลาวมองเห็นได้ถึงตีนดอย ยามเมื่อหนุ่มคนรักกลับคืนมาที่หมู่บ้านจะได้รู้ ว่าสาวคนรักยังไม่มีครอบครัวและยังรอคอยตนเองอยู่ ก็จะได้แวะเวียนเข้าไปหาได้ไม่เป็นการผิดผีผิดประเพณีของชาวเผ่า เพราะว่าสมัยก่อนการส่งข่าวส่งข่าวเป็นไปได้ยากมาก ไม่สามารถจะรับรู้เรื่องราวของกันและกันได้เลย ก่อนที่จะลาออกไปจากหมู่บ้าน ชายหนุ่มก็ได้ให้ผู้เฒ่าหมอผี ซึ่งเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านได้ทำพิธีบางอย่างให้กับหญิงสาวคนรักไว้ ด้วยการลงอักขระ ด้วยการลงอักขระอาคมครอบร่างของหญิงสาวคนรักเอาไว้ เพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆที่ยามเมื่อตนไม่อยู่ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากสัตว์ป่าหรือสิ่งทั่วๆไป พอยังไงเสียหญิงสาวก็ยังต้องเข้าป่าหากินอยู่เช่นเดิม อาจจะเกิดอันตรายจากสิ่งที่ว่านั้นได้ การทำพิธีเป็นไปด้วยความสมัครใจของทั้งสอง เพื่อความสบายใจของกันและกันตามที่สัญญากันเอาไว้ เพราะเป็นพิธีที่อาจจะส่งผลร้ายในภายภาคหน้าได้ แต่ผู้ที่ได้เข้าทำพิธีจะแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างแน่นอน หากขัดข้องประการใดที่หญิงสาวมีคู่ครองไปก่อนหน้านั้น ก็ให้พ่อเฒ่าหมอผีถอนอาคมออกให้เสีย ฝ่ายชายกลับมาเมื่อไม่เห็นดอกดาวเรืองก็จะได้ตัดใจ เพราะรู้ว่าช่วงเวลาที่ตนเองต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารนั้น สองปีมันอาจจะเนิ่นนานไปสำหรับการรอคอย หรือไม่ก็อาจจะถูกเร่งรัดจากพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งฝ่ายชายเองก็คงจะไม่อยากให้เป็นแบบนั้น แต่ก็คงจะทำอะไรไม่ได้มาก สองปีผ่านไปที่ต้องอยู่ในค่ายทหารในต่างจังหวัด ชายหนุ่มกลับมาด้วยความดีใจและความหวัง สมัยก่อนการเดินทางจากหมู่บ้านเข้าไปยังตัวจังหวัดต้องใช้เวลาอยู่เกือบสองสามวันเลยทีเดียวกว่าจะถึงที่หมาย หลังจากที่นั่งรถโดยสารกลับจากค่ายทหาร มาถึงที่ตัวจังหวัดของตนเองแล้ว ก็รีบเร่งฝีเท้าเดินดิ่งเข้าป่าไปที่บนดอยที่ตนเองนั้นอาศัยอยู่ ใช้เวลาอยู่เกือบสองวันเหมือนเดิม มีความรู้สึกตื่นเต้นดีใจตลอดเวลาและตลอดเส้นทางที่เดินเท้า กลับไปที่ดอยแห่งนั้นจนเมื่อมาถึงทางขึ้นดอยก็มองเข้าไปที่หมู่บ้านชายหนุ่มก็ถึงกับยิ้มออกเพราะสายตาได้มองไปเห็นดอกดาวเรืองที่ปลูกเอาไว้อย่างเหลืองอลามอยู่ทางฝั่งที่ไปเรือนชานของสาวคนรักบ้านเรือนหรือว่ากระท่อมของชาวบ้านในสมัยก่อนจะปลูกอยู่ห่างๆกันอยู่พอสมควรต้องแยกออกไปทางเรือนของตนเองซะก่อนยังไงก็ต้องแวะเข้าไปกราบพ่อแม่ของตนเองก่อนอยู่ดีตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบย่ำเข้าเขตหมู่บ้านก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเส้นทางสัญจรไปมาเหมือนไม่มีใครใช้มาเนิ่นนานมากแล้วหญ้าแฝกหญ้าคาแทบจะลามปกคลุมเส้นทางเดินจนสิ้นมองไปที่เรือนของตนเองก็มีแต่หญ้ารกครึ้มต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดเรือนหลังอื่นๆก็ไม่ได้แตกต่างกันตั้งแต่ไปอยู่ค่ายทหารสองปีก็ไม่เคยได้กลับมาเลยเพราะว่าการเดินทางเป็นไปมาด้วยความยากลำบากแค่ช่วงวันหยุดก็ไม่พอจะกลับมาถึงหมู่บ้านเป็นแน่แล้วเข้าไปในหมู่บ้านได้ก็ไม่เห็นชาวบ้านแม้แต่คนเดียวเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีรีบวิ่งขึ้นไปบนเรือนของตนที่มีแต่เรือนว่างเปล่าข้าวของละเกะละกาเต็มไปหมดเหมือนไม่มีใครอยู่มานานแรมปีแรมเดือนขึ้นไปบนเรือนได้ก็ถึงกับเข่าทรุดเพราะเห็นว่ามีเพียงแค่โครงกระดูกสองโครงที่อยู่ในเรือนเท่านั้นจากเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็รู้ว่าเป็นโครงกระดูกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่บริเวณกะโหลกเป็นรูเหมือนถูกล่องรอยกระสุนปืนเข้าชายหนุ่มไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนทำอะไรไม่ถูกตั้งสติได้ก็หาผ้ามาห่อหุ้มร่างโครงกระดูกของพ่อและแม่รวมกันเอาไว้ ออกไปสำรวจจนทั่วหมู่บ้านก็พบแต่เศษซากโครงกระดูกของชาวบ้านเกลื่อนกระจัดกระจายแยกย้ายกันออกไปคนละทิศละทางล่องรอยของเศษซากโครงกระดูกมีร่องรอยถูกยิงด้วยกระสุนปืนไม่ต่างกันดูท่าทางจะไม่มีใครรอดชีวิตแม้แต่คนเดียวใกล้ๆกันกระท่อมของหมอผีก็ถูกรื้อออกไปแล้วเห็นหลุมฝังศพที่อยู่หลังเรือนเดิมของแกเข้าใจว่าแกคงจะตายไปก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องในหมู่บ้านนึกถึงสาวคนรักขึ้นมาได้ก็นึกดีใจอยู่บ้างเพราะมีดอกดาวเรืองเหลืองอารามที่ปลูกเอาไว้ตรงทางเดินทางเข้าไปในเรือนคิดว่าสาวคนรักคงจะไม่ได้ถูกฆ่าตายไปเหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆคงจะด้วยอาคมที่ครอบเอาไว้รีบสาวเท้าไปที่เรือนของสาวคนรักทันทีระหว่างทางก็ยังเห็นเศษซากโครงกระดูกของชาวบ้านรวมทั้งโครงกระดูกของใครก็ไม่ทราบได้ที่ทุกร่างนั้นมีปืนตกหล่นอยู่ใกล้ตัวด้วยและสังเกตจากเสื้อผ้าที่โครงกระดูกเหล่านั้นสวมใส่อยู่คงจะไม่ใช่ชาวบ้านแต่เหมือนกับเป็นกองกำลังอะไรสักอย่างกระจัดกระจายกันออกไปเป็นระยะระยะไม่ต่ำกว่ายี่สิบร่าง มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นกับชาวบ้านกลับไม่มีใครเข้ามารับรู้เลยจนทุกร่างนั้นเหลือแต่โครงกระดูกเข้าไปแล้วชายหนุ่มได้หยิบเอาปืนติดมือไปด้วยกระบอกหนึ่งกับกระสุนปืนรีบเดินตรงดิ่งไปที่เรือนของสาวคนรักเมื่อไปถึงก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่เห็นแต่ต้นดอกดาวเรืองที่เหมือนว่าจะมีคนคอยดูแลเอาใจใส่ไว้อย่างดีกับกลิ่นเน่าเหม็นสาบสางคละคลุ้งไปทั่ว รอบๆเรือนของสาวคนรักมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าปกคลุมแทบจะมิดและยังมีเศษซากโครงกระดูกกระจัดกระจายอยู่รอบๆเรือนด้วยแถมเหมือนจะมากกว่าทุกๆที่ที่เห็นในหมู่บ้านที่มีทั้งเศษซากโครงกระดูกของคนและสัตว์ปะปนกันไปตามผืนดินบางจุดก็ยังมีร่องรอยเท้าของเสือให้เห็นด้วยไม่เห็นแม้แต่ร่องรอยของสาวคนรักหรืออาจจะเป็นหนึ่งในเศษซากโครงกระดูกเหล่านั้นก็ไม่ทราบได้ชายหนุ่มรีบถอยห่างออกมาจากเรือนของสาวคนรักทันทีเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและไม่รู้แน่ว่าใครเป็นคนดูแลหรือปลูกต้นดอกดาวเรืองเอาไว้กลิ่นเน่าเหม็นนั้นก็แสดงให้เห็นว่าเสือมันยังคงวนเวียนหรือไม่ก็ลากเอาเหยื่อมากินอยู่ใกล้ๆบริเวณเรือนหลังนั้นอยู่หรือไม่สาวคนรักก็คงอาจจะถูกฆ่าตายไปแล้วก็เลยรีบกลับไปที่เรือนของตนเองเพราะใกล้จะค่ำกลัวว่าเสือจะย้อนกลับมาเจอเข้าพรุ่งนี้จะได้นำเอาห่อกระดูกของพ่อและแม่ไปฝังไว้ที่หลังเรือนหาเผือกหามันที่อยู่ในครัวเผากินพอประทังความหิวไปได้จัดการธุระของตนเองเสร็จเรียบร้อยก็มานั่งระวังภัยอยู่ที่ชานเรือนของตนเองตอนค่ำๆมองไกลออกไปทางเรือนของหญิงสาวคนรักเหมือนว่าจะมีไฟสว่างขึ้นแต่ก็ไม่กล้าไปดูเพราะคงจะไม่ปกติแน่นอนกลิ่นเน่าเหม็นสาบสางรุนแรงแบบนั้นใครจะไปทนทำอะไรอยู่ที่นั่นได้แถมยังอาจจะเจอเข้ากับเสืออีกจึงได้รีบกลับเข้าเรือนนำเอากระสุนปืนที่เก็บติดมือมาด้วยพร่ำบ่นคาถาอาคมที่พ่อเฒ่าหมอผีได้สอนเอาไว้ก่อนไปเป็นทหารเพื่อป้องกันตัวเป่าอาคมพรวดพรวดลงไปที่กระสุนปืนนั่นหลายครั้งหลายหนเพื่อเพิ่มความมั่นใจไม่ได้คิดกลัวผีที่มีคนตายทั้งหมู่บ้านแต่ชายหนุ่มกลัวว่าเสือนั่นมันจะเข้ามาลากไปกินซะก่อนดูท่าทางแล้วมันคงจะกินชาวบ้านไปมากมายหลายศพก็เลยกลัวว่ามันจะกลายเป็นเสือสมิงไปด้วยเดินเข้าไปในครัวกอบเอาดินขี้เถ้าที่อยู่หน้าเตามาพร่ำบ่นบริกรรมคาถาอาคมเป่าพรวดพรวดลงไปก่อนที่จะเดินออกไปที่ชานเรือนหว่านออกไปจนทั่วรอบๆเรือนของตนเองไว้อีกทีแล้วก็ปิดเรือนมิดชิดพอให้เบาใจได้บ้างสามทุ่มกว่าก็ได้ยินเสียงลมพัดวูบใหญ่อยู่ที่นอกเรือนเสียงใบไม้หญ้าคาเสียดสีกันดังสนั่นจู่ๆก็มีเสียงร้องเรียกดังขึ้นที่หน้าเรือนทำเอาชายหนุ่มถึงกับขนลุกซู่เพราะนั่นมันเป็นเสียงของสาวคนรักจำได้เป็นอย่างดีแต่คิดในใจว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้ช่วงบ่ายยังไม่เห็นร่องรอยอะไรที่สาวคนรักจะมีชีวิตอยู่รอดที่กระท่อมได้เลยคิดว่าคงจะตายไปแล้วด้วยซ้ำ ทนฟังเสียงเรียกนั่นอยู่พักใหญ่สุดท้ายก็เลยได้ตัดสินใจถือปืนเปิดกระท่อมเดินออกไปดูก็เห็นร่างที่ยืนเด่นตะงานลมพัดผมสยายมองขึ้นมาบนเรือน หญิงสาวคนรักที่ยืนยิ้มกว้างกวักมือเรียกร้องบอกให้ลงไปหาด้านล่าง สายลมก็พัดไม่ยอมหยุดแถมยังพัดหอบเอากลิ่นสาบสางโชยมาแตะจมูกของชายหนุ่มเข้าจนถึงกับผงะถอยกลับเข้าเรือนหญิงสาวที่ยืนยิ้มกว้างอยู่กลับทำสีหน้าเปลี่ยนไปทำหน้าบึ้งตึงเหมือนกับโกรธแค้นปากก็ส่งเสียงพร่ำบ่นบอกว่าพี่ลืมฉันแล้วหรือพี่ลืมคำสัญญาที่เคยให้กันไว้แล้วหรือไรก็เพราะพี่ฉันถึงต้องเป็นแบบนี้ชายหนุ่มฟังสาวคนรักพูดแต่ไม่เข้าใจว่าตนเองนั้นทำอะไรไว้หญิงสาวก็บอกว่าพ่อเฒ่าหมอผีแกมาตายไปซะก่อนที่พี่จะกลับมาแถมหมู่บ้านก็ยังมาถูกโจรที่ไหนก็ไม่รู้บุกเข้ามาปล้นฆ่าชาวบ้านจนตายทั้งหมดตนเองเมื่อเห็นเลือดเนื้อสดๆเข้าจู่ๆก็มีอาการอยากกินขึ้นมาพอได้กินเข้าไปแล้วกลับรู้สึกไม่ได้เกรงกลัวอะไรโจรพวกนั้นเลยแม้แต่น้อยบวกกับความโกรธแค้นที่เห็นพ่อแม่ของตนเองถูกฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตาก็เลยฆ่าโจรพวกนั้นจนตายหมดสิ้นและกัดฉีกเนื้อหนังของพวกมันกินด้วยความแค้นโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ก้มลงไปกินน้ำก็เลยทำให้นึกถึงอาคมที่พ่อเฒ่าหมอผีได้กระทำครอบเอาไว้แต่แม้ว่าจะเกิดเรื่องราวร้ายๆขึ้นในหมู่บ้านฉันก็ยังรอพี่ตามที่สัญญากันไว้ฉันปลูกดาวเรืองและเฝ้าดูแลมันทุกวี่วัน ชายหนุ่มได้ฟังเรื่องราวจบกับน้ำตาไหลพรากลืมไปเลยว่าตนเองนั้นเป็นต้นเหตุทำให้หญิงสาวคนรักต้องกลายเป็นแบบนี้แต่ว่าหญิงสาวคนรักเป็นเสือสมิงไปแล้วจึงได้เอ่ยปากบอกไปว่าเราคงจะอยู่ร่วมกันไม่ได้อีกแล้ว หญิงสาวได้ฟังคำพูดนั้นก็ถึงกับโมโหสุดขีดตวาดเสียงดังลั่นพี่จะทิ้งฉันไปพี่จะทิ้งให้ฉันเป็นสภาพแบบนี้ไปตลอดหรือ ร่างหญิงสาวก็เปลี่ยนไปเป็นเสือสมิงกระโจนพรวดพราดขึ้นมาบนเรือนแต่กลับถูกไฟที่พวยพุ่งเข้าใส่จนพัดตกลงไปด้านล่างกรีดร้องเสียงดังลั่นด้วยความเจ็บปวดเพราะถูกไฟอาคมที่เกิดขึ้นจากดินขี้เถ้าที่ชายหนุ่มได้หว่านเอาไว้จนรอบกระท่อมนั่นเองและนั่นก็ทำให้เสือสมิงสาวถึงกับโกรธสุดขีดหันขวับกระโจนกลับขึ้นบนเรือนอีกครั้งแม้ว่าจะถูกไฟพวยพุ่งเผาผลาญจนร้องลั่นไม่ยอมหยุด ร่างยิ่งถูกเผาไหม้แต่ก็ยิ่งเดินเข้าหาชายหนุ่มจนร่างของเสือสมิงสาวผุพองดำเป็นตอตะโกที่เห็นชัดก็คือน้ำตาที่ไหลพรากออกมาจากดวงตาทั้งสองข้างชายหนุ่มเมื่อเห็นก็ถึงกับหน้าชามือชาทำอะไรไม่ถูกน้ำตาก็พลั่งพลูออกมาไม่แพ้กันก่อนที่ร่างของสมิงสาวจะถูกไฟอาคมหอบลอยละลิ้วกลับลงไปที่พื้นด้านล่างอีกครั้งร่างก็ถูกเผาหมอดไหม้ไปอย่างรวดเร็วเพราะว่ามันเป็นไฟที่เกิดจากอาคมเห็นเพียงแค่ควันขาวๆที่ลอยคว้างขึ้นไปบนอากาศกับกองเถ้าที่กองอยู่ สายลมเงียบสงบไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดแมลงใดๆชายหนุ่มเดินลงมาจากเรือนนั่งทรุดลงที่หน้ากองเถ้าถ่านนั้นเหมือนคนอาการสติแตกหมดเรี่ยวหมดแรงและนั่งอยู่แบบนั้นจนฟ้าสางจึงได้ตั้งสติได้รีบขึ้นไปนำเอาห่อผ้าที่ห่อโครงกระดูกของพ่อและแม่และเศษเถ้าถ่านของสาวคนรักห่อไว้ในห่อเดียวกันนำไปฝังไว้ที่หลังเรือนของตนเองก่อนที่จะจากหมู่บ้านนั้นไปอีกครั้งก็ยังได้นำเอาต้นดาวเรืองมาผูกไว้จนรอบหลุมศพหลังจากนั้นชายหนุ่มก็ได้ไปบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเดิมที่ตนเองเกิดมากนักว่างๆก็ยังได้แวะมาดูแลและปลูกต้นดาวเรืองเพิ่มเอาไว้ใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือแวะเวียนผ่านเข้าไปหาของป่าใกล้ๆกับหมู่บ้านก็คงจะมองเห็นต้นและดอกดาวเรืองที่เหลืองอลามทั่วดอยไปหมดในช่วงหน้าฝนโดยที่ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปว่าเกิดจากอะไรเพราะหมู่บ้านแห่งนั้นได้ร้างไปนานมากแล้วนั่นเอง
ไว้พบกันใหม่ <laughs>